ชมพู่อารยาโพสต์อวยพรวันเกิดลูกชาย สายฟ้าพายุ ตักบาตรวันเกิด 5 ขวบ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันมากๆสำหรับบ้านของแม่ชมพู่อารยา กับสามีน็อตวิศรุตกับลูกๆทั้ง 3 สายฟ้าพายุ และลูกสาวตัวน้อยน้องแอบิเกล นับวันแฟนคลับก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน และวันนี้เวียนมาบรรจบครบรอบอีก1ปีสำหรับวันเกิดน้องสายฟ้าพายุ ฟ้าแฝดสุดน่ารักพลังล้นของแม่ชมพู่อารยาครบ 5 ขวบในวันที่ 6 กันยายน 2565 และเช้าวันนี้แม่ชมพู่ก็ได้พาสองแสบมาทำบุญใส่บาตรรับพรเนื่องในวันเกิดปีนี้ โดยแม่ชมได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่น พาลูกชายตักบาตรพร้อมกัน 3 คนแม่ลูก และข้อความวันเกิดสั้นๆที่แม่ชมได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมกับเขียนว่า Happy Birthday สายฟ้าพายุครับ ถึงจะเป็นวันเกิดที่เรียบง่ายแต่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ แถมแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดอย่างไม่ขาดสายทั้งนี้ทีมข่าวก็ขอร่วมอวยพรเนื่องในวันเกิดของน้องสายฟ้าพายุด้วยนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ